เมนูสองแซ่บมาฝากกันครับพี่น้องมื้อนี้ถึงจะเจ็บนิ้วอยู่ก็บ่ใช่ปัญหาสำหรับงานที่เฮาฮักเนาะครับส่งงานได้คือเก่าครับสองเมนูแบบง่ายๆแต่ว่ารสชาตินี่ให้เต็ม10เลยครับมื้อนี้ ก่อนอื่นขออธิบายถึงที่เพื่อนๆถามมาว่าเป็นหยังคือได้ไปหาหมอ พอดีผมใส่ทริมเมอร์ปาดหน้าเขียงแล้ว เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับนิ้วแตกเย็บ3เข็มเลยช่วงนี้ ตอบช้าหรือว่ายังบ่ทันได้ตอบก็ขออภัยไว้หลายๆครับเพราะว่าพิมพ์ยังบ่คล่องปานใดครับ และขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยที่ส่งให้กันหลายๆครับมื้อนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากกันครับ เมนูนี้เคยเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วล่ะครับ <coughs> แต่ว่ามีเทื่อนี้แหละครับรสชาติลงโตที่สุดแล้วครับเลยอยากเอามาฝากกันครับ มีไผเคยเฮ็ดแหน่ล่ะครับ เมนูนี้ พิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทักทายกันได้คือเก่าเด้อครับ สองเมนูจากกระดูกแก้วตุ๋นผักกาดดองครับตุ๋นเทื่อเดียวได้สองเมนูครับมื้อนี้มาเบิ่งนำกันครับ ผมจะสับข่าตะไคร้ใบมะกรูดยาวๆแบบนี้ไว้เด้อครับเพื่อเวลาเราตุ๋นได้ที่แล้วผมจะคีบออกครับบ่ได้ จะได้สะดวกในการกินครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วผมก็จะใส่ กระดูกแก้วกระดูกแก้วมื้อนี้ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงครับแช่ในช่องฟรีซไว้
เหล้าตอนกลางคืนก็บ่แม่นร้านเหล้าร้านอาหารที่มีเหล้าขายตอนกลางคืนร้านแม่นะ
แล้วพอน้ำเดือดแล้วผมจะใส่ผักกาดดองลงไปเลยครับเจตนาว่าอยากจะให้ผักกาดดองมันเปื่อยนิ่มนะครับ
พอได้อยู่กาแฟ
พอเดือดได้ที่หอมได้ที่แล้วผมจะตักข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกแบบนี้ครับ สองเมนูนี้ไผยังบ่เคย แนะนำเลยครับลองเบิ่งเด้อครับ รสชาติลงโตขั้นตอนบ่ยุ่งยากครับแต่ว่าใช้เวลาตุ๋นจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าผมก็ตุ๋นบ่โดนครับมื้อนี้ ตุ๋นไป1ชั่วโมงเปื่อย กำลังดีเลยครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับก่อนหน้านั้นผมจะใส่ คนอร์ไปก้อนหนึ่งแล้วก็เกลือครึ่งถุงน้อยครับแล้วก็ใส่ผงนัว ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เลยครับบาดเนี่ย ผงนัวแล้วก็น้ำตาลครับ
อันนี้ที่ตักออกจะเอาไปเฮ็ด แซ่บกระดูกแก้วตุ๋นผักกาดดองครับ สองเมนูครับมื้อนี้ ต้มแบบนี้แซ่บแน่นอนครับ ความเปื่อยตามต้องการเลยครับมื้อนี้ผมต้มไป1ชั่วโมงครับ ถือว่าเปื่อยเร็วพอสมควรอยู่ครับ
ตอนต้มเทื่อแรกนี่ผมใส่น้ำไป2ถ้วยใหญ่ๆเลยครับ ตุ๋นไปจนเหลือน้ำอยู่ถ้วยเดียวครับตอนตุ๋นนี่ผมจะบ่ปิดฝาเลยครับน้ำมันจะได้ ใสสวยงามดีครับ หมูกระดูกแก้วมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดมาชิ้นใหญ่เกินไปครับ ผมก็เลยจะมาเฮ็ดเป็นชิ้นพอดีคำเนาะครับ ตามชอบเลยครับ ไผมักชิ้นใหญ่ส่ำใด เมนูแรกนี่จะเป็นไอ้แซ่บกระดูกแก้วตุ๋นผักกาดดองครับ เมนูนี้ต้องลองครับ แนะนำเลยครับ จะเป็นกับแกล้มหรือว่ากับข้าวก็ดีมากเลยครับ ผักกาดดองกับกระดูกหมูนี่เอามาตุ๋นเข้ากันได้ดีมากเลยครับ บ่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อนหรือว่ากระดูกเล้งนี่ ผมก็เคยเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วครับ แต่ว่ากระดูกแก้วนี่มันจะมีเนื้อหลายดีครับ นี่ครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายครับ
ผงนัวนิดหน่อยครับ ใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง น้ำปลา พริกป่น
พริกป่นไปแล้วก็ตามด้วยมะนาวนิดหน่อย สองเปียงน้อยๆ พอครับ ถ้วยบ่ใหญ่ครับ ถ้าคนใส่หม้อจะคนง่ายกว่านี้ครับ มื้อนี้คนเอาใส่ถ้วยแบบง่ายๆ เลยครับ
แซ่บ
ปิดท้ายด้วยข้าวคั่วจักสองช้อนครับ แล้วก็หอม หอมรวมครับ มีหอมเปรย์ หอมต้นหอม แล้วก็ชีหอมครับ ที่ได้มาในมื้อนี้
ใส่หม้อคนจั่งสิ
นี่ครับ เมนูแรกเสร็จแล้วครับ กระดูกแซ่บกระดูกแก้วตุ๋นผักกาดดองครับ พร้อมทานแล้วครับ นี่ครับ เมนูที่สอง กระดูกแก้วตุ๋นผักกาดดองครับ แนะนำว่าผักกาดดองนี่ให้ใส่เร็วจักหน่อยหนึ่งครับ จะได้เปื่อยนุ่ม เปื่อยนุ่มกำลังกินเลยครับ ผักกาดดอง หมูก็เปื่อยพอดีครับ เติมน้ำปลากับพริกป่นลงไปหน่อยหนึ่ง ลงตัวครับ
อู้ ร้อน ร้อน ร้อน
พริกป่นตามชอบเลยครับ ถ้ามีพริกแห้งทอดนี่น่าจะหอมกว่านี้ครับ แล้วน้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ ก่อนเติมน้ำปลานี่ซิมเบิ่งก่อนเลยครับ เสร็จพร้อมกินแล้วครับ มาครับพี่น้องกินนำกัน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ